เมื่อวานนี้ผมเพิ่งพูดถึงอาเดรียง ราบิโอนะครับ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของยูเวนตุสนะครับ เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพอเช็คไปเช็คมาเนี่ย กลายเป็นว่า เฮ้ย มันเป็นข่าวจริงๆนะฮะ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปทาบทามติดต่อขอซื้อตัว แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ราบิโอมาร่วมทีม โอ้โหนะ <laughs> ก็นักเตะผู้นี้เหลือสัญญากับยูเวนตุสแค่ปีเดียวนะครับ ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่ เพราะฉะนั้นค่าตัวก็ไม่ได้รุนแรงอะไรสักเท่าไหร่ ตามข่าวก็บอกว่า สิบห้า ล้านปอนด์เพียงแต่ว่า พูดตรงๆเมื่อวานนี้ผมไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ <laughs> วันนี้กูก็ไม่เห็นด้วยไอ้สัตว์นะครับ ก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี ยิ่งไม่เห็นด้วยมากกว่าเดิมอีก เพราะว่าพอข่าวมันแรงขึ้นนะ มันก็มีคนทำสถิติมาให้ดู อันนี้ไม่ได้ว่าตื่นตูมอะไรนะ เพราะว่าด้วยสายตาผมเนี่ยผมมองเนี่ยนะ ผมก็ คือคือเท่าที่เคยเห็นนะฮะ ไม่ว่าจะเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส หรือ อยู่ในชุด ทีมม้าลายเนี่ย เอาตรงๆผมเห็นว่าฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ว่าถือไม่ถึงกับเลิศเลอแบบ โอ้โหฉูดฉาด โอ้โหเตะตาแบบโอ้โหมันติดใจมันโอ้โหเห็นแล้วมันแบบ แม่งใช่ว่ะตัวนี้แม่งแบบสุดตีนว่ะไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกว่าเอาตอนเอาง่ายๆอย่างอย่างตอนเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสตอนยูโร สองพันยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกเลยแบบแม่งเหมือนเหมือนแม่งตัวประกอบลงให้แม่งครบครบสิบเอ็ดตัวเงี้ยโอเคเราก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรหรอกแต่แบบไม่ได้ว่าเก่งเอาโค้ชไม่ได้ว่ามองขาดอะไรแต่แบบ ด้วยความรู้สึกอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่ารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วพอเขาทำสถิติออกมาไปเทียบกับ กองกลางที่มีอยู่แย่อ่ามีอยู่แล้วมีอยู่แล้วอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสถิติการผ่านบอลความแม่นยำในการผ่านบอลการเข้าปะทะการชิงจังหวะการแย่งบอลการวางบอลยาวการเคลียร์บอลการพุ่งเข้าบล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ย แม่งเป็นรองสกอตต์แม็กโทมิเน่อีก คือถ้ามึงเป็นรองสกอตต์แม็กโทมิเน่มึงอย่ามานะฮะขนาดอยู่ในเกาโชเซเรียอาถ้าสถิติสู้ แม็กทอมไม่ได้เนี่ยนะฮะคือเอาตรงๆนะในสายตาผมแม็กทอมก็ มันเป็นมิดฟิลด์แบบทีมกลางตารางอะทีมหนีตกชั้นน่ะ ไม่ใช่มิดฟิลด์ของทีม ระดับที่ลุ้นแชมป์หรือมิดฟิลด์ของทีมที่ตั้งเป้าหมายเรื่องความสำเร็จนะครับผมมองว่าเอ้ยก็ในเมื่อสถิติไม่ได้ดีกว่าแม็กโทมิเน่ จะไปเอามาทำแมวน้ำอะไรอะนะถ้าเอามามันก็มาบัง มาขัดขวางการแจ้งเกิดของดาวรุ่งอีกแล้วมีดาวรุ่งในตำแหน่งเดียวกันนะลองนึกดูดิเจมส์การ์เนอร์เนี่ยนะก็ยังไม่ได้ปล่อยยืม นะคะซีดานิกบาว ชาลีซาเวตเงี้ย จริงๆถ้าไม่ใช้เฟรชไม่ใช้แม็กอะ มึงก็ดันในเด็กพวกเนี้ย นะกล้าๆไปเลยไม่ต้องคิดมากไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นะฮะ อีกอีกเรื่องหนึ่งคือเอเย่นของนักเตะผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะคุณแม่ของเขาเอง ชื่อเจเวโรนิกนะครับก็ขึ้นชื่อลือชา เรื่องของความเป็นมนุษย์ป้าโอ้โหพูดคำว่ามนุษย์ป้า มันก็ ชัดเจนนะฮะ ว่าหมายความว่ายังไงคำว่ามนุษย์ป้าโอ้โหแล้วยิ่งไปดูวีระเวรวีรกรรม ที่เจเวโรนิกแกแกก่อไว้เนี่ยโอ้โห นะบางทีลูกชายตัวเองไม่ได้ลงแม่งมาด่าโค้ชเงี้ย เออไม่ได้เงินไม่ได้ส่วนแบ่ง แม่งพาหนีเงี้ย โอ้โหมาแล้ววุ่นวายเลยนะฮะ จุนจานวุ่นวายเลยนะครับเผลอๆเซอร์เล็กเฟอร์กูสันต้องจัดให้งามๆสักดอกหนึ่งเจ๊อาจจะสงบขึ้น นะแล้วก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดลองนึกดูดีนะครับ อาเดรียงราบิโอเนี่ยย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแบบฟรีๆนะตอนย้ายไปอะ อยู่ดีๆแม่งมาขายให้แมนยูสิบห้าล้านปอนด์แล้วขอโทษ แมนยูเสียป็อกบาไปอะสองรอบนะ รอบแรกเสียป็อกบาให้ยูเวนตุสฟรีๆแล้วแมนยูแม่งไปซื้อกลับมาราคาแพงที่สุดในโลกเลยแปดสิบเก้าล้านปอนด์ แม่งอยู่มาหกปีปุ๊บแม่งไม่ต่อสัญญา ย้ายใหม่แม่งย้ายกลับยูเวนตุสแมนยูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสองรอบโดนล้อชิบหายวายป่วง แล้วคิดดูอยู่ดีๆมึงจะไปเอาผู้เล่นจากยูเวนตุสแล้วมึงไปจ่ายเงินให้เขาสิบห้าล้านปอนด์ โอ้โห ถ้ากูเป็นประธานสโมสรยูเวนตุสกูแม่งหัวเราะท้องแข็งลงไปดิ้นพล่านกับพื้นไอ้เหี้ยแมนยูมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์โอ้ย